ต้องยอมรับทำไมแพ้ เสียดายแต่ไม่เสียใจ น้ำตาแห่งความรับผิดชอบ
เสียใจตรงไหน เล่นได้ไม่ดีเท่าที่ตัวเองต้องการ อะไรรู้สึกโทษตัวเอง
หนูอยากจะช่วยทีมให้ได้มากกว่านี้ค่ะแต่ว่า คือตอนซ้อมมันดีกว่าตอนที่แบบอันนี้มันคือมันแย่มากค่ะสำหรับหนู ไม่มันดีแล้ว แต่หนูก็แบบอยากชนะหนูอยากชนะเหมือนพี่ๆแต่ว่าแบบคือแบบเป็นจังหวะที่แบบหนูไม่สามารถช่วยได้คือแบบ คือบางลูกที่หนูแบบคิดไปแล้วมันทำไปแล้วมันทำไม่ได้อะมันก็เลยแบบมันก็เลยเสียโอกาสมันก็เลยทำให้ทีมแบบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะซ้อมให้เยอะๆจำคำพูดไว้ <laughs> เดี๋ยวถ้าจะให้พี่เกียวให้มันตอบคำถามได้พี่บีมนะรู้ดีว่าความรู้สึกนี้มันเคยเกิดขึ้นเหมือนกันเมื่อ10 ปีที่แล้ว ใจเย็นๆพี่พูดเหมือนกัน
ซ้อมให้เยอะๆ จำคำพูดไว้ลูก สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun เย้เย้เย้ประวัติศาสตร์จะต้องจารึกเอาไว้ VNL 2025 ญี่ปุ่นผู้ไม่เคยพ่ายใครเสียเซตให้กับเรา <laughs> ค่ะโอ้โหแบบประทับใจเด็กๆมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องร้องหรอกยูฟ่านะคะทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นพี่โจเชื่อว่าเป็นน้ำตาแห่งความรับผิดชอบของน้องอะนะคะ ยังต้องฝึกอีกนะคะ จะได้เข้มแข็งและแข็งแกร่ง นี่พี่ๆเจอมาเยอะแล้วอ่ะวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะคะ เมื่อวานนี้ 2025 นะคะ สัปดาห์ที่ 2 สาวไทยเราก็แบบได้เฮกันตั้งแต่ 2 เซตแรกเลยนะคะ เราสามารถกุมชัยชนะเหนือญี่ปุ่นได้นะคะ ทั้ง 2 เซตเลยนะ ไม่ใช่แค่ 1 เซต โอ้โห บุ๋มบิ๋มนี่แบบพูดไว้จริงมากๆเลยนะคะ เราเก็บเขาได้ 2 เซตแรกแบบยังมันทุกคน โค้ชพี่ออสนี่จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบลงไป และน้องบุ๋มบิ๋มของเราก็ลงไปตามคาด หายดีแล้วนะคะ ใส่หมดแม็กเลย น้องบีมลงชมพู่ลง แนนลงไก่ลงแล้วก็แป้นนะคะ 2 เซตแรกนี่สาวไทยเล่นดีมากๆ เล่นอย่างเทพอะทุกคนทำให้เราเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ 25-18 แล้วก็ 25-23 และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เฮ้ย เซต3เซต4เซต5เนี่ยนะคะ ก็เราโดนรวบเรียบร้อย 3 เซตรวดนะคะ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็น่าจะเกิดจากจุดเปลี่ยนที่แบบน้องบุ๋มบิ๋มเนี่ยนะคะ ได้รับบาดเจ็บ คาดว่าน่าจะเป็นลูกที่ไปไล่บอลนะคะ จากการไล่บอลก็มีพอวิ่งไปแล้วรู้สึกว่ามีบาดเจ็บที่หัวไหล่แล้วก็หมุนจนต้องออกมาพักนะคะ แล้วก็รักษาโปรเทคปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปนะคะ ก็ไม่ได้ลงตั้งแต่เซตที่ 3 เลยนะคะ รวมถึงน้องบีมด้วย ทำให้เราเนี่ยขาดหัวเสาที่แบบเฉียบขาดนี่และหนักนะคะ ญี่ปุ่นก็แบบฮึกเหิมเลยคราวนี้ ตีเอาตีเอาใส่เอาใส่เอา วาดะนี่ก็ใส่โค้งหลังใส่3 เมตร ไหลหลงไหลหลังอะไรเงี้ยโอ้โหแบบสุดยอดเลยนะคะ ก็เขาแกร่งจริงๆสำหรับญี่ปุ่นนะคะ ก็เราปิดไม่อยู่บล็อกก็ไม่ได้บล็อกก็เริ่มรั่วแล้วนะคะ แล้วก็น้องไก่ก็ไม่ได้ลงด้วย แล้วก็จบเกมไปเนี่ยเราแพ้ไป 2-3 เซตทุกคนสกอร์ 25-18 25-23 20-25 15-25 และ 11-25 เสียดายเนาะแต่ไม่เสียใจนี่เพราะว่าเด็กๆทำดีมากๆเลยนะคะ เล่นดีกันทุกคนเลยนะคะ สาวไทยของเรานี่แบบว่าสุดยอดมากๆเลย แก้เกมมาดีมากๆนะคะ แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรืออะไรขึ้นเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องแก้กันกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ จบเกมนะคะ เราก็ลบไป 0.1 นะคะ ญี่ปุ่นก็บวกมานิดหน่อย 0.1 เหมือนกันนะคะ น้องแนน top score ของเราทำไป 21 เฟิร์น 14 นะคะ น้องบีม 9 น้องบุ๋มบิ๋ม 7 และน้องเพียว 6 โอ้ฝั่งญี่ปุ่นนี่วาดะจัดหนักมาเลย 29 โอ้โห ต้องชื่นชมเลยนะสำหรับวาดะเนี่ยโดดสูง take สูงตัวพอกับเรานี่แหละแต่แกร่งมาก โอ้ตีแรงไม่มีหมดอ่ะ5เซตตีเอาตีเอาตีเหนือบล็อกตีฉีกตีกระชอกบล็อกอะไรแบบนี้อ่ะนะอ่ะโยชิโนะ21 ชิมามุระ16 อิชิกาวะ15 และยามาดะอีก 6 นะคะ จบเกมเนี่ยเราก็อยู่อันดับที่ 14 ของตารางมี 4 คะแนน ญี่ปุ่นยังอยู่อันดับ 1 เหมือนเดิมนะครับ มี 14 คะแนน และทุกคนวันนี้เกมวันนี้เลยนะคะ 19 มิถุนายนนะคะ 68 16 นาฬิกา 4 โมงแลง เราจะปะทะเดือดอีกครั้งกับสาวอีโกนูอิตาลีนะ ทีมอันดับ 2 ของตาราง VNL เช่นกัน มีคะแนนเท่ากับญี่ปุ่นเลยนะคะทุกคน 14 คะแนน แข่ง 5 ชนะ 5 และสถิติ 5 นัดหลังสุด เราก็แพ้รวดฮะแต่อย่าได้แคร์ 3-1 3-2 3-0 3-1 3-0 อ่ะขนาดญี่ปุ่นเนี่ยเราแพ้ 3-2 แล้วก็ 3-0 ตลอดเลย เรายังชนะเรายังแบบได้เข้ามา 2 เซต เพราะฉะนั้นอิตาลีก็อิตาลีนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับเจอญี่ปุ่นก็คือทีมเราเนี่ยเป็นรอง แล้วยิ่งเรามีน้องบุ๋มบิ๋มบาดเจ็บ น้องบีมก็น่าที่ไม่เคยเจ็บเลย บีมผู้ไม่เคยเจ็บก็มีอาการบาดเจ็บด้วยนะคะ แต่ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้เน่เน่เน่คาดว่าวันนี้โค้ชพี่ออสของเรานะคะเซฟบุ๋มบิ๋มนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ต้องฝากความหวังไว้กับไอ้ปืนโตของพวกเรา อย่างน้องเฟิร์นแล้วก็น้องยูฟ่าเน่แล้วก็ทุกคนเลยนะแบบลงไปเล่นแบบมงลงร่างทองกันให้หมดเลยนะครับอ่ะพี่โจแล้วแฟนๆก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับตัวผู้เล่นวันนี้ของเรานะคะ14คนนะคะก็เปลี่ยนแค่น้องบุ๋มบิ๋มออกไปแล้วก็ใส่น้องเนยเข้ามานะหัวเสาก็ยังเป็นเพียวเฟิร์นนะคะออมสินแล้วก็น้องยูฟ่าแล้วก็บีหลังก็น้องบีมกับโมเมยืนนะคะแล้วก็ middle block นะคะบอลเร็วบอลสั้นก็จะเป็นน้องแนนน้องเตยแล้วก็น้องไก่ลิเบโรก็เป็นแป้นกับเอยนะคะวันนี้ขอโอกาสให้น้องเอยได้ลงด้วยนะพี่ออสแล้วก็เซตเตอร์นะคะส่งไป3เลยนะคะสำหรับแมตช์นี้ชมพู่นุกนิกแล้วก็เนยนะก็ขอให้น้องเนยได้ลงไปโชว์ฟอร์มนะคะทุกคนอ่ะและแน่นอนค่ะเชียร์พร้อมกันมันกว่าเน่ ในช่องของพี่โจเลยนะ4 โมงแลงวันนี้เรามีนัดกันเชียร์จอใครจอมันแต่ว่ากรี๊ดไปพร้อมๆกันนะคะในไลฟ์สดของพี่โจนะคะเชียร์พร้อมกันมันพยาค่ะและพอสาวๆเราแข่งเสร็จสับปุ๊บปั๊บโชะชนะแล้วเราก็มาเม้ามอยกันหลังแข่ง <laughs> ในไลฟ์ต่อเลยนะคะในช่องของพี่โจนะ JOE fit&fun และถ้าเราชนะอิตาลีแล้วเราก็ เราจะบวกแบบฉ่ำว้าวเลยทุกคน 19.39 ลุยเรามาทายผลเล่นๆกันทุกคนว่าสกอร์เรากับอิตาลีนี่จะออกอะไร 3-2 ไทยชนะ เย้ <laughs> ติดตามผลการแข่งขันของสาวไทยได้ทุกลีกทั่วโลกที่นี่ JOE fit&fun ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามทุก Super Thanks ทุกการกดสมัครสมาชิกช่องและทุกการช้อปปิ้งขอบคุณครับไทยแลนด์โบบาโบบา
เล่นได้ไม่ดีเท่าที่ตัวเองต้องการ เลยโทษตัวเอง
หนูอยากจะช่วยทีมให้ได้มากกว่านี้ค่ะแต่ว่า คือตอนซ้อมมันดีกว่าตอนที่แบบอันนี้มันแย่มากค่ะ ไม่มันดีแล้ว แต่หนูก็แบบอยากชนะหนูอยากชนะเหมือนพี่ๆแต่ว่าแบบคือแบบเป็นจังหวะที่แบบหนูไม่สามารถช่วยได้คือแบบ คือบางรอบที่หนูแบบคิดไปแล้วมันทำไปแล้วมันทำไม่ได้อะมันก็เลยแบบมันก็เลยเสียโอกาสมันก็เลยทำให้ทีมแบบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะซ้อมให้เยอะๆจำคำพูดไว้ <laughs> เดี๋ยวถ้าจะให้พี่เพียวให้มันตอบคำถามได้พี่บีมนะรู้ดีแล้วความรู้สึกนี้มันเคยเกิดขึ้นเหมือนกันเมื่อ10 ปีที่แล้ว ใจเย็นๆพี่พูดเหมือนกัน